สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะปอยอยู่ที่หมู่บ้านภัทราวดีนะคะ โซนเกาะกลอย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบ้านกับกล้อง นี่ค่ะ รีโนเวทเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ถ้าถามถึงร้านค้า อยู่หน้าบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูภายในบ้านนะคะ อันนี้เดินเข้ามาในบ้านนะคะ จอดรถได้1คัน แล้วก็มีฝั่งนี้นะคะ เป็นส่วนตัวมินิมอล น่ารักน่ารัก เอาไว้นั่งเล่นนะคะ อันนี้บ้านนะคะ 24 ตารางวานะคะ อยู่โซนในเมืองราคาไม่เกิน 1.2 ล้านแน่นอน พอเข้าบ้านในบ้านนะคะ บ้านจะเป็น2ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวพลอยจะพาไปดูหลังบ้านก่อน บ้านหลังนี้มัน ไม่มีหลังบ้านที่จะเป็นแบบเปิดเนาะ เหมือนกับว่า เราปิดไว้หมดละ มองเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ถ้าถัดออกมาหลังบ้านสุด ที่เป็นประตูปิดเมื่อตะกี้นะคะ จะเป็นห้องครัว คือบ้านหลังนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยลูกค้าค่ะ เพราะว่า บ้านหลังนี้นะคะ มีห้องครัวให้แล้ว แล้วก็มี ปล่องหมุนระบายอากาศ มีซิงค์ ไม่ใช่ค่ะ มีเคาน์เตอร์ครัว มีท่อระบายน้ำ ซักผ้าตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าตอกบล็อกไว้ให้เรียบร้อย นี่ คือถ้าจะให้พูดถึงข้อดีข้อเสียมันมีคำตอบอยู่แล้วเนาะ แต่แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน แต่ถ้าเป็นปอยปอยก็ชอบอยู่นะ เพราะว่า1บ้านกว้างนะ 24 ตารางวา ถ้าแบบ มีลูก3คนเนี่ย ตรงเนี้ยทำห้องได้1ห้องเลยอะ มองออกไหมคะ เนี่ยได้1ห้อง แถมมาอันนี้ห้องแรก เอ้ยห้องที่2นะคะ นี่ก็ได้1ห้อง อันนี้คือห้องนอน ใส่6ฟุตก็ได้เตียง นี่จะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้ว่าอันนี้พาชมบ้านเนาะ ห้องน้ำก็กว้างมากดูค่ะ อยู่ใกล้นะคะ โซนเกาะกอยใกล้เซ็นทรัล ใกล้บิ๊กซี ใกล้ตลาด น้ำ นี่เป็นห้องนอนห้องแรกที่อยู่หน้าบ้านเลย นี่ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าไม่ชอบ ครัวหลังบ้าน แนะนำหน้าบ้านที่เป็นมินิมอลทำได้โปร่งๆโล่งๆ สบายๆ 24 ตารางวาเหมาะนะคะ ลูกค้าเหมาะ มี เหล็กดัดให้ มุ้งลวดให้ ประตูนะคะ เป็นประตูเลื่อนแบบนี้เนาะ เป็นประตูเลื่อนอย่างนี้ ถ้าลูกค้าชอบก็คือ inbox เข้ามาได้เลยนะคะบ้านนี้นี่จอดรถได้ประมาณ1คัน ใครที่แบบว่าสนใจ บ้านราคาแบบล้านต้นๆนะคะบ้านหลังนี้อยู่ในเมือง แนะนำเลยคือเลิศ เลิศยังไง ราคาผ่อนสบาย ราคาล้านต้นๆเหมาะกับลูกค้าที่แบบว่า อยากมีบ้านแต่ผ่อนเบาๆหลังนี้ได้ แล้วก็อยู่ในเมืองด้วยอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลเพราะว่าอยู่ตรงเนี้ยค่ะอยู่ตรงแถวแถว เกาะกลอยเนาะตรง เขาเรียกว่าอะไรอะที่เป็นสี่แยกที่มีเซเว่นหรือว่าโลตัสแถวๆอะไรร้านอาหารพวกครัวแกงเผ็ดอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือดีเลย แล้วก็ ถ้าแนะนำตรงเนี้ย เป็นได้ทั้งที่นั่งเล่นที่กินข้าวตรงนี้ลมเย็นผ่านสบายเพราะว่าทางลมมาทางนี้ นะคะอันนี้วันนี้พาชมบ้านที่นี่นะคะแถวโซนเกาะกลอยหมู่บ้าน ภัทราวดีนะคะ ราคาเพียงล้านต้นๆเท่านั้นนะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะอย่าลืม inbox เข้ามาหาเรานะคะยินดีนะคะที่จะ รับใช้คุณลูกค้าทุกคนนะคะ วันนี้นะคะไปก่อนนะคะ24ตารางวานะคะ2นอน1น้ำนะคะแต่สามารถเพิ่มห้องนอนได้อีกโดยประมาณถ้ารวมหน้าบ้านด้วยก็น่าได้อีก2ห้องถือว่าครอบครัวที่ค่อนข้างขนาดกลางอยู่ได้ ราคาผ่อนเบานะคะอย่าลืมนะคะแค่ทักมาคุณก็คือคนสำคัญของเราแล้วนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย